กรณีของไมเคิลอาฟาโรเป็นยังไง ไมเคิลอาฟาโร
คือหลังจากที่ไทยโชว์คลิปหลักฐาน
อืม
ว่าเราได้มาจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาที่ไปทิ้งไว้ที่ซอกหิน
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ไมเคิลอัลฟาโรดูจะหัวร้อนกับเรื่องนี้ค่ะบอกไทยสร้างละครจัดฉาก
คือ
เออคือเขาบอกนี่มันฉงนสนเท่อย่างหนักเลยแล้วก็บอกอยากจะชวนอีลอน มัสก์ให้มาลงทุนในกัมพูชาเลยนะเนี่ยเพราะ
เพราะกัมพูชาสามารถผลิตโทรศัพท์ที่ทนฝนทนลมทิ้งไว้ได้หลายวันโดยไม่เสียหายจากน้ำและแบตเตอรี่ใช้งานได้ตามปกติทำไม กัมพูชามีธรรมชาติที่พิเศษเหรอ เอายังไงต่อ
จริงๆเราอ่ะต้องไปกู้ใช่ไหมเราต้องไปทำแบตทำอะไรแล้วเราถึงได้ภาพจากข้างในมาไม่ใช่ว่าหยิบอันนี้ออกมาแล้วเราเปิดคลิปได้เลยคือเขาหาว่าเราอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่า
เราอะจัดฉากโทรศัพท์มันตั้งอยู่เงี้ยมันไม่เสียหายจากน้ำหรอแบตเตอรี่มันก็ยังใช้งานได้เหรอเราโกหก แต่ของเราอะแถลงตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะว่าเราเอาไปเนี่ยเราเอาไปกู้เราเอาไปเสียบแบตเราเอาไปทำจนเราดูข้อมูลข้างในได้อะ
ไมเคิล เออ คือวันที่สิบเก้า ไมเคิลอาฟาโร สื่อกำมะลอนี่บอกว่ายังไง
กองทัพราชอาณาจักรไทยค้นพบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นของทหารกัมพูชาที่ลืมทิ้งเอาไว้ในกองหินขณะลอบเข้ามาวางกับระเบิดในดินแดนไทย
อืม เออ
หลังจากการค้นพบกองทัพไทยได้ตรวจสอบโทรศัพท์ดังกล่าวและพบภาพถ่ายรวมถึงวิดีโอบันทึกการวางกับระเบิดของทหารกัมพูชาที่เก็บไว้ในเครื่อง
อืม
โดยกองทัพไทยยืนยันว่าหลักฐานเหล่านี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่ากัมพูชาลอบวางกับระเบิดในดินแดนไทยจริง
หลังการแถลงไมเคิลอ้างว่า
นักวิเคราะห์หลายรายตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเพียงการแสดงละครของไทย เพื่อกล่าวหาและทำให้กัมพูชาเสื่อมเสียชื่อเสียงในสายตานานาชาติเท่านั้น
อืม
โดยเพจข่าวของชาวต่างชาติโดยเพจของชาวต่างชาติที่ชื่อเควิน สมิธ เค เอช ได้โพสต์วิดีโอพร้อมกับวิเคราะห์ว่ามันมีหลายประเด็นที่ไม่สมเหตุสมผลเลยที่ทำให้เชื่อว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของทหารกัมพูชา
ประเด็นสำคัญคือหนึ่ง
ใครจะทิ้งโทรศัพท์เอาไว้พร้อมกับสายชาร์จแบบนี้
อ่าเนี่ยมันมีสองภาพที่เผยแพร่ออกมาอีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่ง อ่าเขาไม่ได้แปลว่าเขาเปิดตอนนั้นทันทีนะ
อืม
อันนี้คือจุดที่พบ
ค่ะ
นี่ไง กับสายชาร์จ
แล้วมันใช้สายชาร์จไหมอ่ะอันนั้นอ่ะ
เออใช่หรือไม่ใช่แล้วมันจะแปลกตรงไหน
อืม
อ่าทหารนะไม่ได้ถึงเวลากลับบ้านเข้าไปชาร์จ
ค่ะ
ถูกไหมเขาต้องติดตัวไว้
ถูกค่ะ
แค่นี้เราบอกที่จัดฉาก อ่ามองแบบกลับกันนะ อ่าถ้าจะจัดฉากเราจะใส่เข้าไปทำไม
เออเราก็ไม่ต้องเอาสายชาร์จใส่สิ
ถูกไหม
ค่ะ
ก็เจออีกก็เป็นอย่างนี้อ่าถ้าจัดฉากจะใส่เข้าไปทำไม
อืม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เออข้อต่อมา
ข้อที่สองเขาบอกที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการจัดฉากของไทยนะคะก็คือ ใครจะโง่ถึงขนาดบันทึกภาพการกระทำผิดกฎหมายเอาไว้ในโทรศัพท์ของตัวเอง
เอาไม่รู้จริงเหรอใครโง่ ฮะ ไม่รู้จริงเหรอ เอ่อที่เขาก่อเหตุมาหลายครั้ง อ่าดำเนินการอะไรเนี่ย น้อง กัมพูชาทั้งนั้นนี่ไม่อยากทบทวนเผื่อไมเคิลจะไม่รู้ หรือใครต่อใครจะไม่รู้ เอาไม่รู้จริงๆเหรอ อ่าน้องจำได้ไหม อ่าเหตุการณ์ที่ถึงเวลา อ่าโพสต์คลิปเองตกใจเสียงระเบิดอ่ะ ฮะ
อืม
เอาไม่รู้ถูกคนเซ็นประหารไปยัง เอาบุ้ม น้องนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
หรือคลิปขนาดที่ เอฟ สิบหก เราโจมตี อนุโมทสภควโตสวด
สวด
สวดเละเทะเลย
อืม
นั่นน่ะ อ่ะถ้าคนฉลาดเขาจะโพสต์ไหม ฮะ น้อง
ค่ะ
เออ เนี่ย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 อันเนี้ย อันนี้อะไรเลย
แล้วก็เหมือนกับเป่าน้ำมนต์อะไรด้วยเหมือน เงี้ย
อ่าไม่รู้จริงๆเหรอ นี่ยังไม่นับอีกมากมาย มีที่ไหนในโลกที่เคารพ แล้วถึงขนาดถอดเสื้อพุงพลุยเลยประกาศยิงปืนแล้วหันไปยิ้มบอกก็ ไม่รู้จริงๆเหรอว่าใครโง่ ฮะ น้อง
ค่ะ
นึกออกไหม
อืม
อ่ะคลิปตั้งเยอะแยะเลยที่มาแสดงให้เห็นเป็นอันขาดเลยนะ หรือประมาณว่าหลบอยู่ในซอกหิน กำลังจะอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไงนี่ แล้วก็จะมีที่เป็นทหารอ้วนๆที่ไม่ได้ใส่เสื้อค่ะนั่งอยู่ที่ป้อมแล้วก็ยิงเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย อาจท่านได้เห็นข่าวสงครามมากมายหรือกระทั่งในหนัง ท่านเคยเห็นทหารในสนามรบขณะกำลังยิงกันขนาดนี้ ถ่ายคลิปตัวเองไหม นั่น แสดงถึง รู้หรือยังว่าใครโง่ ฮะ เนี่ย ในสนามรบเราเคยเห็นไหม อาชาติไหนก็ตามในภูมิภาคไหนที่เคารพกันเนี่ย ต่อให้ยูเครนกับรัสเซียด้วย เคยเห็นไหม เนี่ย
นี่ โชว์ให้ดูกระสุนที่ยิงไปแล้วด้วยค่ะ อ่านี่
เห็นไหม อ่าบางจังหวะ สักแป๊บหนึ่งกระโดดหลบแทบไม่ทัน นี่ นี่เห็นไหม มีชาติไหนในโลกไหม ที่อยู่ในภาวะที่รบกัน ถ่ายว่าเราอยู่ตรงนี้นะ อ่าบอกพิกัดด้วยนะบางทีไลฟ์ อ่าของเราเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย ประชาชนขนาดไปถ่ายอะไรยังไงบอกอย่าเผยแพร่
ค่ะ
ของอันนี้ไง
นี่ไง
เอาเผยแพร่หมดเลย พี่กองพิกัดรู้หมดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงซอกไหนของนั่นน่ะ นั่น ภาพนี้ยังโพสต์เลย และท่านผู้ชมคิดว่า ไอ้ที่เรื่องเกี่ยวกับการวางระเบิดว่าทำกันยังไงทำไมถึงจะไม่เก็บไว้
แล้วบางทีกลัวลืมด้วยเรื่องของเรื่องอะเพราะเขากำลังสอนสาธิตกันอยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยจะถ่ายเพื่อจะได้แบบเอาไว้มาดูเวลาจะทำจริงวางจริงอะ
เออ
แล้วมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันจะเป็นคลิปจัดฉากได้ไงก็ทหารหนึ่งในกลุ่มเนี้ย
ก็เป็นทหารที่พื้นที่ของเขมร
ใช่ ร้อยเอกอุมเซงหรือร้อยตรีอุมเซงไว้จำชื่อไม่ได้ มันมีภาพที่ยืนถ่ายรูปหมู่กับทหารไทยอะคนเดียวกันกับที่อยู่ในคลิป
คาดกันว่าเดี๋ยว
อ่ะร้อยตรีเนี่ยร้อยตรีอุมเซง
ไมเคิลอัลฟาโรจะอ้างว่าไบรท์ อยู่ไม่เคยดู Mission Impossible เหรอ
อืม
อ่ะมันมีหน้ากากแล้วเว้ย
ตึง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 หน้ากากให้หน้าเหมือน
มันมีหน้ากากนะเว้ย Mission Impossible ไง
โอ้ดนตรีมาเลย
<laughs> ถึงเวลาปุ๊บ
ปลอมตัวมา
อ่าเพราะฉะนั้น ต่อให้เป็นภาพฮุนเซนมาวางเองก็อาจจะเป็น Mission Impossible
อืม
มันทำได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> เอาข้อต่อมาเลยอันนี้เป็นการขยายความที่เขาบอกว่าอะไรนะใครจะโง่ถึงขนาดบันทึกภาพการกระทำผิดกฎหมายของตัวเองไว้ในโทรศัพท์
ว่า เออเขาบอกเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ เนี่ยถูกมองว่าเป็นการจัดฉากของไทยอะค่ะข้อที่หนึ่งก็คือใครทิ้งโทรศัพท์ไว้พร้อมสายชาร์จใช่ไหม
อืม อืม
เออข้อที่สองก็คือใครจะโง่ขณะที่บันทึกคลิปการกระทำผิดกฎหมายของตัวเองเอาไว้ในโทรศัพท์
ข้อที่สาม
ถ้าดูจากสภาพโทรศัพท์เนี่ยมันน่าจะถูกทิ้งเอาไว้นานหลายวันแล้วทำไมมันไม่เห็นเสียหายจากน้ำฝนเลยอะแล้วทำไมแบตเตอรี่มันก็ไม่หมดน่ะ
เอามันเป็นซอกหินเห็นไหม ข้อต่อมาคือ ไม่ได้ดูข่าวเหรอฐานเรือเราเอามาชาร์จเว้ย
ใช่คือเราเอามากู้อะค่ะมาทำจนกระทั่งมันเปิดดูข้างในได้อะ
เอามาชาร์จแบต ถูกไหม
ค่ะ
เอามาชาร์จแบตแล้วแล้วยังไง และโพสต์คลิปวิดีโอที่นายเควินสมิธ เค เอช ไมเคิลบีอัลฟาโรเพิ่งเดินทางออกจากเขมรกลับไปอเมริกา แล้วแชร์โพสต์ว่ายังไง
อ๋อ ก็คือนายคนนี้นายเควินสมิธเนี่ยค่ะยังแชร์ภาพตอนที่ไมเคิลอัลฟาโรเดินทางกลับจากกัมพูชาจะไปอเมริกาค่ะเขาแชร์คลิปนั้นแต่เขาก็เขียนข้อความประมาณว่าคุณคิดว่ากัมพูชาจะผลิตโทรศัพท์กันน้ำที่มีแบตเตอรี่ทนทานทิ้งไว้นานแค่ไหนก็ไม่หมดได้หรือ
อ่า ก็เขาเอามาชาร์จมันมีสายชาร์จอยู่เห็นไหม แล้วยังไง
ถ้าใครรู้จักช่วยไปบอกอีลอน มัสก์ให้ติดต่อกัมพูชาที เออเพราะกัมพูชาเขาผลิตโทรศัพท์ที่กันน้ำและแบตเตอรี่ทนทานใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด
เออถ้าพบโทรศัพท์เครื่องนี้ในน้ำนี่อีกเรื่องนะ ถูกไหมน้อง
อืมค่ะ หรือถึงแม้โทรศัพท์จะอยู่ในน้ำนะมันก็กู้ได้ค่ะใช่ไหม
อืม นะ
ตำรวจไทยเก่งทหารไทยเก่ง
แล้วเขาเขียนถึงขนาดว่าในอัลฟาโรนอกจากอัลฟาโรแล้วชาวกัมพูชาที่ทราบข่าวนี้ต่างรู้สึกฉงนไม่แพ้กัน
เพราะว่าไทยอ่ะไม่เพียงแต่จะชื่นชอบการสร้างภาพยนตร์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมเท่านั้นแต่ผู้นำรัฐบาลสื่อมวลชนและประชาชนชาวไทยบางส่วนก็ดูเหมือนจะชื่นชอบการแสดงละครเช่นกัน
ว่าใคร ว่าให้แยกแยะเว้ย การละครมันมีบางพรรคเท่านั้นแหละ ไอ้บางคนเท่านั้นแหละ
เออ
ใช่ไหม
อืม
อ้าว
นี่ว่ารวมเลย บอกว่าประเทศไทยอ่ะทั้งผู้นำทั้งสื่อทั้งประชาชนคนไทยชื่นชอบการแสดงละคร
อ้าวท่านผู้ชม อ่าขออนุญาตเถอะนายไมเคิลอัลฟาโรซึ่งปฏิบัติการเอาคลิป ที่นั่งกับเด็ก ถามท่านผู้ชม อ่าระเบิดไอ้มันยังไงถ้าเราจะยังไง ถ้านี้ไม่เรียกการละครเรียกอะไร อันนี้ต้องเรียกว่า พนมเปญการภาพยนตร์เลย น้อง ยิ่งกว่าละคร เขาเรียกว่าอะไรนะ พนมเปญดราม่า อ่ะดูคลิปนี้
They said they extract the Thai government, okay, has came out publicly and they said they extracted uh, mines, this very mine, uh, in the fields, and they said that Cambodian soldiers um, placed them to kill the Thai troops. But the, as in the journalist from, from New York, uh, do you believe that uh, with this mine, do you believe that, uh, in, in fact, at one time it was ready for, uh, for deployment, meaning ready to detonate? If do you think do you think when the Thai government found this mine,
Mm-hmm.
uh, do you think that th- that the, the pin was inside or not inside? But if it's inside, can you pick it up?
Uh, it's not like the pin is not out yet, so you could just pick it up.
So only if the pin is in there. So would, would a soldier from Cambodia who would place this mine in the fields,
Mm-hmm.
would, would, would a soldier be uh, uh, wanting to kill somebody or kill kill a, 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 a Thai soldier with, with the with the pin inside?
Yeah.
Like, no, right? He wouldn't want to kill someone if the pin's inside because because it wouldn't detonate.
Yeah. It wouldn't it couldn't harm anyone if it inside.
But right.
It wouldn't explode or something. It wouldn't trigger.
But the Thai officials said that I think they had over three, six, nine of these that they were found, and then they put the pin back in, and then they retrieve it. Do you think that's possible?
No.
No, of course not.
How would they pick it up
Ha- yeah.
if uh, the pin is already out?
You know what I'm saying?
Well, I don't know, but this is what the Thai spokesperson said, and that's what she's saying is true. Um, do you think this Thai spokesperson should go and, and, and try it out herself? I know what you meant, but it would kill him instantly, right?
Yeah.
So obviously it's like, it, what do you think? Do you think it's true what they're saying?
No, no, of course not.
ข้อที่หนึ่งทำไมถึงบอกว่าดราม่าเลย
อืม
การละครภาพยนตร์เลย
ค่ะ
คือพนมเปญการภาพยนตร์สมัยก่อนเขาเป็นค่ายหนังอะไรเงี้ยนะคือเอาเด็กสองคน set story ขึ้นมาเออเนี่ยคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ทำทีเป็นถามเด็กค่ะ
ถ้าไม่ถอดแล้วมันจะระเบิดได้ไหม
อืม
เด็กก็จะเอาเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ท่านผู้ชม
ประมาณว่าเด็กยังรู้เลย
ปัญหาก็คือไมเคิลกับคนในกัมพูชาไม่ได้รู้เลยเหรอว่าที่เราแถลงตั้งแต่แรกเราได้พบไอ้ระเบิดที่มันยังไม่ได้วาง
อยู่ในกระสอบ
และที่เอาไปตั้งให้คณะทูตดูมันคือสำนวนนี้ด้วย
มันมีสองแบบก็คือแบบที่เราเก็บกู้ขึ้นมากับแบบที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ในกระสอบ
ถ้าไมเคิลอยากจะไปทดสอบมาเอาได้เดี๋ยวผมจะขอกองทัพบกให้ส่งให้สักลูกหนึ่งแล้วลองไปถอดดูขณะเดียวกันการแสดงขนาดไหนไมเคิลข้อที่สองคุณสามารถจะหา พี เอ็ม เอ็น สองมาสาธิตแบบนี้เลยเหรอ
เออ ค่ะ
<laughs> มันหาได้ง่ายในกัมพูชาเหรอฮะเขาเป็นใครไปหามาจากไหนถูกไหมสั่งซื้อยังยากเลยมันต้องเป็นเรื่องราวระหว่างประเทศแล้วมันจะต้องถูกจับตาดูมีข้อมูลมีสถิติแต่เขมรเนี่ยซื้อจากรัสเซียถูกไหม
ค่ะ
เออเนี่ยข้อที่สามบอกว่าเป็นนักข่าวนิวยอร์ก
อืม
ตอแหลไหมข้อที่สี่จรรยาบรรณของนักข่าวเลยเขาไม่เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือแบบนี้
ค่ะ
กฎข้อสำคัญของการเป็นสื่อสารมวลชนเราต้องปกป้องคุ้มครองเด็กโดยเฉพาะเรื่องวัตถุระเบิด
อืม
เอาเด็กมาเป็นเครื่องมืออย่างนี้ได้ยังไงจริงๆเอาทหารกัมพูชาก็ได้มานั่งข้างๆก็ทำงงๆอ่ะก็เหมือนกับที่สาธิตในคลิปที่เราเจอในโทรศัพท์อ่ะอันนั้นก็แบบนั้นแหละไม่ต่างเลยน้องเอาเหรอต้องอย่างนี้เหรอดึง
ค่ะ เข้าใจว่าหมุน เข้าใจว่าหมุนตรงนี้
อันนึกว่าหมุนซะอีก
ค่ะ
ยิ่งกว่าเด็กอีกนะอ่านึกว่าหมุนเดี๋ยวหมุนก็บึ้มมือสิ <laughs>
อืม
ใช่ไหมอ่าคุณบุ๋มปนัดดาใช่ไหมโฆษกจิตอาสาของสบทกอ่ะ
ค่ะ คือเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียอัดวิดีโอพูดเป็นภาษาอังกฤษเพื่อต้องการจะสื่อสารไปที่ไมเคิล อัลฟาโรนะคะ
อืม
โดยติด แฮชแท็ก truth from Thailand เอาไว้ด้วย
เออ
ก็คือพี่บุ๋มอ่ะพุ่งเป้าไปที่เรื่องการเอาเด็กๆมาเป็นเครื่องมือนี่แหละค่ะ บอกการใช้ผู้ไร้เดียงสาเป็นเครื่องมือเด็กๆถูกจับวางหน้ากล้อง ใช้เป็นโล่มนุษย์ทางการเมือง แล้วล็อบบี้ยีสต์ก็คือหมายถึงนายไมเคิลอ่ะถูกแต่งตัวเป็นผู้สื่อข่าวทำเนียบขาว คำโกหกที่ถูกห่อหุ้มด้วยภาพลวงตาของความเป็นกลางถูกขายเป็นความจริง แต่ความจริงที่หลีกหนีไม่ได้เลยก็คือมันมีเด็กไทย ห้า คนที่ไม่มีวันได้เติบโตเพราะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรง การหยุดยิงข้อตกลงที่ถูกฉีกทิ้งและแน่นอนมาจากทางฝั่งกัมพูชา ถ้าเด็กเหล่านี้เป็นลูกหลานใครก็ตาม ไม่มีใครยอมแลกหรอก เอาลูกหลานตัวเองไปเสี่ยง แต่วันนี้ใช้ทั้งเด็กคนแก่และพระทุกคนถูกโยนเข้ามาสู่เกมการต่อรองทางการเมือง
As you can see from these pictures, you can see the exploiting innocence. Children are paraded in front of cameras, used as human shields of propaganda. Lobbyists dress up as the White House reporters. Lies are wrapped in the illusion of neutrality and so as truth. But the truth is this: five children will never grow up, they die. They lived cut short by violent and broken ceasefires that came once again from Cambodia's side. If they had been yours or mine, would we call this diplomacy? No. It is manipulation written in blood. And this is the truth from Thailand.
อ้าวนี่ อ่ะ คือ อ่ามุมเนี้ย ไมเคิลได้ลืมอะไรไปไหมว่า อ่าน้องคิดว่าถ้าเกิดมีเด็ก หรือประชาชนพลเรือนในกัมพูชาบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการโจมตีของไทย จะไม่ถูกหยิบออกมานำเสนอ
อืม
แปลว่าไม่มีไง
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
นี่ขนาดไม่มียังหาเลย แล้วถ้ามันมีเนี่ยขยายผลแต่ของเราเนี่ยประจักษ์ชัด
มีจริง
ภาพไม่ต้องอธิบายขยายความแล้ว
ค่ะ
ภาพซ้ายนั่นแหละที่เห็นเนี่ย ที่บ้านโจกใช่ไหม
น้องน้ำโขง
น้องน้ำโขงนะ
ค่ะ
อ้าว ล่าสุด ไมเคิลอาฟโร ได้โพสต์ภาพจดหมายส่งถึงทรัมป์
ทำจดหมายส่งถึงทรัมป์
คำตอบของเรื่องนี้บอกไปพร้อมกัน ไหนคุยว่าเป็นนักข่าวทำเนียบขาวทำไมต้องมาทำจดหมาย ถ้าเป็นนักข่าวทำเนียบขาวจริงไม่ต้องมาทำแบบนี้ เป็นจดหมายส่งถึงทรัมป์ระบุว่า ในอเมริกา
เราไม่ทนต่อคนพาล ประเทศไทยได้ก่ออาชญากรรมสงครามต่อกัมพูชา และได้จับตัวทหาร สิบแปด นายเป็นเชลย เรื่องนี้ต้องยุติลง
อืม และอุตสาห์ในจดหมายเนี่ยท่านผู้ชม อ่านี่เป็นการโพสต์ของนายไมเคิลอาฟโร ลงชื่อโดยนายลีวุฒิพลู
เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งทูตอเมริกาประจำประเทศไทยค่ะ
แต่เราตรวจสอบข้อมูลแล้วปรากฏว่าไม่พบหลักฐานที่ยืนยันว่านายลีวุฒิภูเนี่ยเคยเป็นผู้สมัครทูตสหรัฐประจำประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด หรือปีอื่นๆ
ก็เป็นไปได้
คือเขาอ้างว่าเป็นแคนดิเดตปี สองพันสิบเจ็ด นี่ก็โกหกอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม
เพราะว่าไม่มีหลักฐานที่ยืนยันอย่างนั้นน่ะนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการกล่าวอ้างตำแหน่งเพื่อความน่าเชื่อถืออีก
อืม
เหมือนที่ไมเคิลก็อ้างตัวเองเป็นนักข่าวประทำเนียบอะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องอ่านมันหรอกจดหมายอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ประชาชนคนอเมริกันห้าสิบล้านคนผู้รักธรรมและรักเสรีภาพยืนหยัดเพื่อสันติภาพผ่านพลังอำนาจ เราจะไม่เงียบเฉย อเมริกาจะยืนหยัดเคียงข้างเหยื่อผู้ถูกกระทำอาชญากรรมสงครามต่อมนุษยชาติจดหมายของทรัมป์ระบุอย่างที่ว่านี้ท่านผู้ชม และพยายามจะใช้ภาษีศุลกากรหรือภาษีการค้า นี่ เออ ตาย เหน็ดเหนื่อยจริงกันนายคนนี้แล้วมีใครออกมาแฉนะพี่ก็ลืมไปแล้วตะกี้ อ่ามีใครออกมาแฉน้อง เอออยู่ไหนวะ จำได้ใช่ไหม เอออยู่ไหนแล้วนี่
เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องไมเคิลเนี่ย ฮะ ไมเคิลน่ะ ให้หายไปไหน
มีสองอันเนี้ย
ที่เป็นข่าวต่างประเทศอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในกองนี้
ฮะ
สำนักข่าวนักข่าวของสำนักข่าวฝรั่งเศสค่ะ
เออ นี่
แมทธิวฮันต์เป็น
นี่ไง
เป็นผู้สื่อข่าวอิสระ
อืม
แล้วก็เป็นนักข่าวที่รายงานสถานการณ์ในไทยให้กับสำนักข่าว France ยี่สิบสี่ ค่ะ
เออ
คืออัดคลิปผ่าน TikTok เลย บอกไมเคิล อัลฟาโรอ่ะอ้างว่าตัวเองเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวของสหรัฐ แล้วก็โจมตีประเทศไทย จริงๆแล้วอัลฟาโรเป็นแค่หนึ่งในกลุ่มนักข่าวปลอมที่เป็นพวกหลอกลวง
อืม
อืมเขาบอกว่าเราต้องคุยกันเรื่องความน่าเชื่อถือนะ แล้วเขาก็พูดชื่อออกมาอีกสองชื่อนอกจากไมเคิล อัลฟาโรแล้วมีแกรี่ เฟรนซี แล้วก็มีเครือข่าย The Next News Network
ไอตัวตะกี้หรือเปล่า
กลุ่มนี้เป็นพวกหลอกลวง เอ่อคนพวกนี้ไม่จริงจัง ไม่ได้แม้แต่เป็นเครือข่ายข่าวด้วยซ้ำ มันแค่เป็นช่อง YouTube ที่ดำเนินการอยู่บนโซเชียลมีเดีย
อืม
เว็บไซต์จริงก็ไม่มี และนักวิชาการก็ระบุว่ามันเป็นเว็บไซต์ข่าวปลอม เป็นกลุ่มที่ต้องการจะสร้างความเกลียดชัง
อืม
ฉวยโอกาสสถานการณ์ที่เกิดขึ้นชายแดนไทยกัมพูชา มาทำทีเป็นบอกเล่าเรื่องราวที่พวกเขาเห็น
อืม
แล้วก็บอกว่า The Next News Network เนี่ยไม่ใช่องค์กรข่าวที่มีใบอนุญาตในอเมริกานะคะ
อืม
แล้วตัวนักข่าวแมทธิวฮันท์ท่านนี้ก็บอกว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ย โดยเฉพาะในทำเนียบขาวเนี่ยคนพวกนี้จะไปถ่ายรูปกับทรัมป์เพื่อหวังจะให้คนอื่นมองว่าพวกเขาว่าสำคัญนะเนี่ยได้ถ่ายกับทรัมป์ด้วย
อืม
แมทธิวบอกด้วยว่าพวกเขาจะทำทีพูดจาให้มันน่าตื่นเต้น แล้วก็เลือกข้างเลย นั่นน่ะเป็นสิ่งที่นักข่าวไม่ควรกระทำแล้วก็ไม่ใช่นักข่าวด้วย นักข่าวเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก้ไขความขัดแย้งสร้างสันติภาพ
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าสิ่งที่คนเหล่านี้ตั้งใจทำคือการทำงานให้กับประธานาธิบดี
อืม
ที่อ้างตัวว่าเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ แล้วกัมพูชาก็เสนอให้ได้รางวัลโนเบลเนี่ยสิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือการสนับสนุนสันติภาพ
อืม
จะทำสิ่งนี้เพียงแค่ชั่วเวลานี้เท่านั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น
เอาเป็นว่าไปฟังดูไหมไหมเป็นคลิปของ Facebook ใช่ไหม
The story of what they see for personal gain. The Next News Network is not a credentialed news organization in America anywhere that I'm aware of, especially in the White House. These guys have done paid photo opportunities with President Trump to create the idea that, that they are important, that they are someone who has credentials, and that works here. They are the main character of their story. They're talking about the applause that they will, they will get when they return home. They are very sensational in everything they say. They take a side. This is something that journalists should not be doing. Journalists are a key tool to democracy and also to conflict resolution and towards peacemaking. If what these people intended to do was to actually work for a president who claims to be the president of peace, who has been nominated by Cambodia for the, the Nobel Peace Prize, then what they would do is actually advocate for peace. They are doing this just for this moment. They will walk away from the situation without a care for Cambodia or Thailand or the plight of any of the people that they are using for their propaganda. We need to talk about credibility. Michael B. Alfaro, Gary Franchi, and the Next News Network.
อ่า นี่ ท่าน ผู้ชม
อืม
อันนี้นักข่าวของฟรานซ์ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวอิสระสำนักข่าวฝรั่งเศส
อ่านี่ท่านผู้ชม แล้วก็มีเครดิตไอ้ก่อนหน้านี้เขาเป็นใครมายังไง
อืม
มีคลิปของสำนักข่าวอย่างที่เห็น
ว่าเขาอะเป็นเป็นนักข่าวจริง ๆ นะ มันมีคลิปปรากฏผลงานการรายงานของเขาจริง
อืม
ๆอะค่ะ เขาชื่อแมทธิวฮันต์
อ่า นี่ท่านผู้ชม อ่าของไทยก็จะมีนะแต่ไม่ได้ถึงขนาดนี้ ของไทยเนี่ยน้องรู้ไหม
ค่ะ
เวลาไปตามที่ต่างๆจะมีคนที่ไม่ใช่นักข่าวอ้างตัวเป็นนักข่าว แล้วจะไปอยู่ใกล้ๆแหล่งข่าวเลยนะ น้องยิ้ม รู้ใช่ไหม
ใช่เปล่า
ฮะ
ไม่รู้
มีเยอะเลยเอาจริงๆอ่าแล้วจริงๆนักข่าวด้วยกันเนี่ยต้องสกัดกั้นนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันยากลำบากเขาจะอ้างว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักข่าวอิสระใช่ไหม เออน้อง โอ้พี่เจอมาเยอะ เออถึงเวลาก็ไปไถแหล่งข่าว นักข่าวปลอมอ่ะในยุคเดิมเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงพื้นที่ไง
ค่ะ
อ่ะสมัยก่อน โอ้โหเสนอหน้ามายืนข้างๆเลยสมัยก่อนจะเป็นเทปใช่ไหม ก็ประมาณว่าแหล่งข่าวก็พูดไปให้เห็น ถึงเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นนักข่าวแล้วเพราะสื่อต่างๆก็เอามาออก
นะคะ
เพราะมันฉลาดที่จะอยู่ใกล้ๆ
อืมเราจะได้ออกกล้องของทุกของทุกช่องเลย
อืม
อืม
ถึงเวลาเนี่ยบางทีเตรียมตัวข้าวของมาบางทีเมื่อก่อนผมไปสภาทำเนียบเช้าๆถึงเวลา มันห่อข้าวมากินอะไรก็ไม่รู้มันดูแปลกๆเออ แล้วถึงเวลาได้ทราบต่อมาแล้วก็มีจำนวนหนึ่งโง่นะ ไปจ่ายมันนะ
ก็เข้าใจว่าเป็นนักข่าวจริงไงคะ
เออไปจ่ายนะ
อืม
เออ เคสนี้ก็เหมือนกัน อย่างไมเคิลอาฟาโรถ้าเกิดไม่ใช่นักข่าวจริงแล้วไปจ่ายมันได้เรียกว่าอะไร ฮะ ก็โง่ไง ใช่ไหม เออ อะไรต่อ